ลังเกียมเครื่องนไปอนุาหมออยู่หัวโมเข่งสวรรค์น้อยผอพผอมีนกพาไปเป็นอไรเนมีนกกบริลลลงคลิปลายมือพี่น้องเอ้ยมีนวกกะเมื่อยงคดขึ้นบวกกับไอเย็บหน้าเออเน้นสร้หลังเนาะพี่น้องก็ที่ไปเสกเบิ้งมือก่อนไปปวดในคลินิกในบ้านเนี่ยกับขี้ยากกะยังบม่ดีึ้นโทรศัพท์กะโซคนกะโซคนกะป่วยพี่น้องเอ้ย มื ت ت <si suppression> ่อหนะกจะเอาเครื่องกระสักพี่นุก็เป็นบ้ากับว่าเม็นลงขิดลายนั่นนี่ลืมไปเอาเครื่องเต็มกระตาเอาว้างโทรศัพท์มือถือหน่อไว้ในกระตาเครื่องไปละกไปเทีโทรศัพท์เดี๋ยวลงก็เสดในในซ้ำเสือผ่านซ้ำสี่นาทีพวกเด็พี่นุ่มขิดลายเนาะเป็นลงลงลืมลืมกะบวาโทรศัพท์ดังเปากแดดเป่าพัดลมลงมาเสดทั้งผ่านโบเดปเปสองโบเดปเปสิกเลยเพราะว่า ผมมีเงินเนาะเขาเขาอา่ะคันเิ็คันยังกะยางมันแพงเนาะเงินกบกบลายก็เลยมันกัพ่อใส่กับใส่อยู่มากกับมันก็นจะสาเป็ดกนานเต็มเนาะสากันเีนเป็ดมงแรงจุ8เปดมุกเส้ากับได้หกเจ็ดสิเปอร์เนตาะต้องมีแบบทำห้องไว้ตลอดก็ว่า สาวสาวักเฮ็ดาสิกเงินเนาะเก็บเงินซื้อผ้ามาให้แม่ยันแม่บ่ได้นใส่ได้โทรหากันกับพ่ในอ YouTube เนาะเพนก็กําลังรอพ่อโทรหาเิ่อาการขี่นกก็เป็นเบนพี่น้องเอ้ยบ่ไปปวดไปปวดก็บ่ได้ เมื่อยงเพตายปลาลูกตายละเนี้ยแล้วยังเนาะยังกระไดซองตีปลายเนาะเอ้ยจะไปสิบชิบเสียงทับบุญนี่กัเนาะไปไปน้ำกันไปเนาะแบบนี้ลังไปหาหมูเนาะก็ป่วยใหญ่ไ้พ่อพาไปวันนี้กำน้องจบครับขี่รถทางมันกะบ่อยากดีนะพี่น้องอยากคุ้มอยากขึ้นไล่ก็อยากสั่นๆเนาะนัดที่ตามผู้สออ นมากับผู้ใหญ่คัดเทพปะโมก็เป็นโอเค<ม>เป็นเมื่อยพี่น้องเอ้ยหันใจยากโลกห์หอบมืดกําเนิดขึ้นเองเนาะก็เลยให้พอผ้าไปเสกร่งางกายอยู่มอแขงกำลังเดินทางาาท่ากะสิ่งเหลาตลาดโลงเพราะห<ม>อดบ๊อกำลังสิ่งเหลาตลาดโลงเนะาะใส่ถุงเย็นหัากหอดผู้จบเก็ ลายผิดนู ah. ่ค well, so. uh ือว่าผู้จะเกาะนี่ช่งเป็นเนินเนินเนาะนี่เนาะช่วงแหนี่หนะทางนะคุ้มคุ้มคืนลายพี่น้องเอ้ยปัตยะมีแต่คุ้มจะคืนป่อยล้วกอ ผัวใหญ่กับป้าซิงขนาดผัวใหญ่กับพี่นอกเลยจีบบ่รถเป็นรถแล้วโอล่เป็นอนก็เลยผัวใหญ่ควันตาดิซิ่งเป็ดซิ่งเอายตำจิบเส่ด้วยตำหมกถั่วซื้อตำหมกถั่วแล้วกับป้าจิาผัใหญ่ก็กินเตีมโอล จ้าอยากลูกไข่ปูมางเด็กเอาโบกไข่ปุงไข่อะไรไข่ปุ้งไข่ปุงไข่อะไรต้องหน่หายเออเอาไข่เอาไข่สองหน่วยมีจานพรมอยู่บ้างจานมีหมอกคอซื่อแล้วไปหนังโบใส่จานจะใส่ทุกอย่างเลยเมื่อไปซื่อแถวหทาน้นนี่หมดอันดูแค้มคองแต่เก่านั้นเล่นขายหนังที่อยู่คนเนาะ กันนลยโผยไเปเลาะฮาบเฮินก็เลยกลับมาอีกสื่อเออจะเหตดกันเจือกอปลาขาวมันสิมีก่างอปลาดุกกับก้นไก่บอกยังก็ใต้ไก่ไก่ไก่บรรยากาศดีเป็นไงก็เลยสิซื้อเอาเป็นหนงังกินแบบเป็นเลาะฮาอาหารบูฮินเออก็จะเทกันเจือนนักมีแต่ส่วนผสม จะไปเสือกไปสูงก็ใช่ใช่เอาเสือกคือตั้มขวเนาะมากวดกะบยังบนถ้าในขวดที่น้องยังจับบัตรคิวกะซื้อเอาอาหารจิไปกินอยู่เค็มคองกระผอกับน้องโสมข่ำหรือเปล่าใบโมงเขื่อนคนว่าทีเด็กเขามาขวดจับบัตรคิวไว้แล้วคิวที่เท่าไรที่สองเนาะ cào khẩu nùng tìm tìm kiếm kim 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 tham, kim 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 น้องโสกคำม,มาอย่างหล่อเข้มคองมากินเข่าอยมไหมน่องมากวดเนี่ยไม่ได้กวดจำพี่น้อยคนมาหอดผัดทานหมอคนผักเที่ยงแล้วกะ็เลยมาซื้ออาหารมาหนังกินอยู่เข้มคองแล้วก็เสื้อผ้าน้องโสกคำม,มาเบ่งแนวลิ่นคนอยากมาลิ่นเข้มคองเมนูก,ก็เป็นเมือยหเนาะ เกิดข so so ึ้นมากวดนะกะยังบร่ได้กวดจำไปจับัตรคิวไว้โดยโดยเดเมภาพาไปเมภาพไปกำลังอยางไปไปเขาห้องน้ำสักก่อนไปเขาห้องน้ำแป๊บเดียวจะมาลินไปเขาเลยเอาตัวได้โชคอย่าเล่นอย่าล้มยางเอายางเอา nhàng ông đẹp nè luôn nhàng ông nhảy lốp nhàng ông trái là phôi nhảy hết mỏ mà đỡ mà đưa, mà đưa. sao mà thầy đẹp thế nào thay nó à đặc lỉnh tố sung thế nào กินข้าวตอนกินข่าวประแดดห่มบดประแดดนี่พาวะแดดอีแล่ะฝั่งนด้นี่บดปินแล้วได้อะนะเอา้ามันแดดได้ลูกเนาะก็ะเจ้าเทกันเจือัน พูเพราะพูพญานาคบอลก็จะสางพูต้องขี่รถไปอยู่พุ่นบ่อขันยางไปกับใก่เติบได้ไงอู้อยยางก็เมือใ่แล้ววะเมืองล้านเจ้านั่นอยากขี่ตัวนั้นตัวนี้ไปยางอย่าแลนดด้วยยางแล้วด้มพี่ยางพี่พี่พี่ยางนี่แหละยางนี่ มาผัดมาส่วงต้นเที่ยงเนาะมันก็อยากอบอาและก้อนก็อยากสั่นพอเมนโกบบมี่ใหม่กันสั่นเนาะโทรศัพท์ก็ใต้คืนโทรศัพท์ก็ได้ตกหน้าแบตกระสีบเบิร์ดแล้วพี่น้องเลยเนี่ยเมลแดงก็จะสิเปิดอันบอลลิ่นนิดหน่อยเนี่ยพวกสเสลเดอร์อย่างนี้นะบางครั้งจะเข่าไปนี่เด้นี่โซ่นี่ นี่นี่นี่นังขึ้นขนเพี่ขึ้นทางพี่ขึ้นทางพี่ขึนนแล้วพ่อเ่เอาดีหลานดีหลานวยใหอ่ยยพห่อใหญ่เอาใจหลานดิอ่าครับบงง่ย มันฮักคือตัวกลางค่ะโลมาบาดนี้หุนน่นตัวผุนเด็กน่อยตะลุจนวนซะีมันหลอนนะนี่มันจะเจ็บบอนเขาออกกําลังกายในแถวนี้โอนชิงซ่านน,น่กรไรนย่าน ตโบปดใส่โรดเกือบนะใส่โรดใส่เลยมันห่อนตีนใส่เกือบึ้นเล้วนี่ขึ้นพี่ขึ้นพี่อขาย่าขี่อันเก่านะเช้าเไปเพรามันสิบหัวแล้วไปไปหาผัวใหญ่พูนพัวใหญ่ไปแล้ว phân nhảy đi leo nhắp đơ nhảy đi leo lang nhao nhảy nhóc bunny chắp đưa chắp đưa đê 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 nè chắp đi đi đưa chắp đi đi đê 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 đấy đê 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 จับดีดีจับดีด <c oughs> <i> ีมือนั่นมันสีลุดมันสีลุดจับดีดีกำแน่นแน่นเนอลูกเนอะอย่าอย่าตกหัวหนอกพื้นะะตกกัมันโมเมนต์พ่นมูวะจับดีดีเด้อมวนบ่มวนบ่มวนแห้งบ่มวนแห้ง อากาศดีนี่มื้อนี้บ่ฮ้อนบ่หนาวแดดก็บ่แห้งอันนี้สิเป็นทางหาพญานาคเนาะเป็นทางหัวเพิ่นกําลังเนาะรอคิววงหมอน่คิว ແຍຍຍໍລ yeah, ໍຢາລໍຢາຂໍຂໍຂ <compelling sound> ໍຂ <todavía brows> ໍ <are Yes>